เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ใน Monster Hunter Rise กันอีกแล้ว ต่อจาก part ที่แล้วเลยก็คือเราไปล่าอักโนซองกัน เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปล่า Great wroggi กัน แล้วก็จะล่า Royal ludroth อีกตัวหนึ่งด้วย ก็คือ Great wroggi มันตายง่ายไปหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป ผมก็เลยเพิ่ม Royal ludroth มาอีกตัวหนึ่ง ไปดูกันดีกว่าว่าจะล่ายากกันไหม มามาแล้ว
A shallow forest stream
อยู่ในน้ำตกเหรอ
coursing through the night.
ใช่แน่ๆ
Amid the sound of water, a beast prepares to fight.
อ่าเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวอื่นดิ มันไม่เล็กแค่นี้หรอก
Those who go in unprepared
นั่นไง อยู่ตรงนั้นไง
will well before its might.
Royal ludroth นี่ <laughs> ทุเรียน <laughs> เอาไปโหยเป็นทุเรียนเมื่อกี้
As it waits,
<laughs> นั้นทุเรียนเลยเนี่ย
using water as a shield.
เห็นเป็นทุเรียนเฉยเลยเมื่อกี้โอ้ย เฮ้ย พูดแล้วก็หิวทุเรียนเลย ซื้อซะหน่อยไหมเนี่ย
Yellow collar standing proud, its fangs
นะ โอ้โหแต่ตัวนี้
never
ยังไง เหมือนผลไม้เลย เฮ้ย วิ่งมาใส่แล้วด้วย เฮ้ย ปากเหมือนงูเลยเนี่ย ไม่รู้แหละ เราไล่กระทืบหมดแหละ มาสำหรับอาวุธและชุดก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นชุดของเกรทอิซิชิ จะต่างแค่รองเท้าเป็นของลากอมบิ แล้วก็อาวุธก็เป็น เอ่อ ดาบคู่อะดาบคู่ defense อะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมลืมอะไรหรือเปล่า ผมว่าผมลืม ผมลืมเก็บของตอนเข้า เฮ้ย หรือว่าเก็บไปแล้ว What เอาไม่เป็นไร ลืมก็คือลืม เฮ้ย แผนที่ยังเปิดไม่ครบอะ ไม่เป็นไร มันอยู่ในโซนที่เราเห็นอยู่ นี่ ในแมปมี เอ่อ ตัวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ไม่เป็นไร ซาบาร่า Royal ludroth อย่างเดียว เฮ้ย แต่ถ้าขี่ได้ก็โอเคนะแต่มันอยู่ไหน อยู่ข้างล่างใช่ไหม ปกติมันอยู่ในน้ำ อ่า นั่นไง เจอแล้ว สวยงาม เอ้ยเอ้ยทำอะไรเนี่ยปะโท ผิดผิดผิดไปหน่อย มันจะปีน มันรู้ตัวก่อนเลยอะคำราม อืมคำราม เฮ้ยแต่คำรามไม่มีเอฟเฟกต์ อุ้ย อือหือ แต่โดนนะเจ็บ เฮ้ย ก็ไม่ได้เจ็บมาก นิดนิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นิดละ ไม่นิดละ ไม่นิดละโธ่บอกนิดเดียวหน่อยตีใหญ่เลยนะ หางฟาด โอ้ ไม่ทัน โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว มาถึงโดนใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ ขอซะหน่อย อุ้ย โดดหนีอีก มา วิ่งท่านารูโตะตามไปฟัน โอ้ยฟาดไม่โดนเมื่อกี้ ไม่ได้หลบด้วยติดแอนิเมชันอยู่ ฟันตรงส่วนไหนดีที่เป็นจุดอ่อนนี่ไง ที่มันเส้นสีเหลืองอ่ะ ตรงพุงมันเหรอ โอ้โห ท่ากลิ้ง ท่านี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อือหือเฮ้ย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 ใจเย็นๆนะใจเย็นๆขอเวลานอกแป๊บแป๊บ อืมดื่มอย่างนี้มันต้องดื่ม มาต่อฟันเอ้ยฟันโดนสักทีนึงก็ยังดี เอ้ยทำอะไรไม่ทำใช่ไหมขอฟาดเอ้ยส่วนนี้ก็โดน damage แรงส่วนที่มันเหมือนทุเรียนนะโดน damage แรง ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยทำไงครับทำไงครับ นี่เหนื่อยหรือยังอ่าไม่เหนื่อยอุ้ยทุเรียนแตกแล้วอือปอกเปลือกทุเรียน ฟันหางโอ้โหเรียบร้อยโดนทุบ อย่าเยอะอย่าเยอะ damage เบาอ่ะ ไม่ไม่ไม่ขนามือหรอกโอ้โห กิ้งบ่อยนะเราเนี่ยเริ่มกิ้งบ่อยแล้วนะ ฟันสเก็บ stack ดอ วิ่ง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 หนีเหรอไม่หนีโอเค ไปเล็งหมาแมวเราอยู่ โอเคฟันต่อได้เลยสบาย เฮ้ยแต่ stamina จะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ขอรี stamina ก่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือมันแต่เก็บอยู่เมื่อกี้นี้ แล้วพ่นมาพอดีด้วยถ้าโดนไปนี่แย่เลย แต่ไม่โดนฟันหางฟันหางจะฟาดหรือเปล่าไม่ฟาดโอเคหลบมาได้ ชาร์จฟัน ไม่โดนไม่โดนโอเคไม่โดนมันโดดใส่ด้วยเมื่อกี้ ฟันที่ลำตัวมันโดน damage แรงอยู่ อ่าเล็งแต่หมาไม่เอาเราก็สวยดิว่าจะคมอาวุธเราจะหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คมอาวุธจะหมดละอย่างนี้ต้อง เรียกหมามา ภาคนี้ดีนะเนี่ยขี่หมาไปรับไปโอ้โหยังโดนเลย <laughs> ฮัลโหล กำลังบอกว่าดีเลยยังโดนอีกเหรอฮะ โอ้แย่เลยอย่างนี้ติดสถานะน้ำด้วย แน่แก้ยังไงเนี่ย ไม่รู้สักที เฮ้ยขี่ก่อนรับคม บวก defense เหรอเราไปโดนอะไรมาเมื่อกี้บวก defense พ่นอยู่ได้โกรธหรือยังนะเออมันโกรธหรือยังเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ไม่เคยเห็นเลยอะ โอ้ไม่โดนวะโถ ฟันต่อฟันต้นทุเรียนไปหนีแล้วใช่ไหมโอเคอย่างนี้หนีแล้ว สบายสบาย easy ดื่มแล้วก็เก็บอะไรให้เรียบร้อย ไปทางไหนไปทางไหน โอเค ตาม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  ไหนเนี่ย เฮ้ยเดินหลงเปล่า น่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ะอยู่ไหนอ่ะเอาผิดทางโอ้มาผิดทาง <laughs> ข้างในเหรออยู่ข้างในโอเค ตามได้อยู่ เจอแล้ว โดดใส่ฟันต่อเอ้ยไม่โดนเมื่อกี้แย่จังแต่ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่อุ้ยอุ้ยมันเกือบทุบเมื่อกี้เกือบไปเกือบไปเกือบทุบแล้ว มีอาการเหนื่อยหน่อยก็ดีนะ แต่ลืมไปก็ไม่ใช่ด่านแรกๆแล้วห้านาทีคงไม่จบสิบนาทีคงจะจบ ฟันต่อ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  มากิ้งไปผิดทางแล้วน้อง ขอฟันทางนี้หน่อยแล้วกันโอ้ยอุ้ยเราก็ฟันไว้นิดหน่อย นี่ เร่ง damage เร่ง damage โอ้ ทำไมนะไม่เคยจำเลยสู้กับมันก็หลายรอบแล้วนะครั้งก่อนเนี่ยไม่เคยจำเลย ทำอะไรครับทำอีก อ่าโอ้โหเดี๋ยวนะ hitbox hitbox โดนได้ไงเมื่อกี้ มันไม่น่าจะโดนนะเมื่อกี้ ยังอุตส่าห์โดนอีกอะโอ้โหกิ้งกิ้งหนักมาก กิ้งหนักมากโอ้โห <laughs> นี่ถ้าเป็นแมกนามาโลนะตายไปแล้วเนี่ย โดนขนาดนี้เนี่ย ดื่มไม่ดื่มสิดื่มทำไมวะโธ่ คนไปก็ไม่โดน ฟันพุงฟันพุงฟันพุงโดน damage ไปโอ้ยเข้าวิเดียวแล้วก็สวนเราอีกทีแย่เลย ยังไงครับโดดไปใส่ฮ่าดีเลยไม่ค่อยเล็งเราถือว่าดีมาก ฟัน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  Starburst Stream ไป ปึ๊บ ยังไงวิ่งท่านารูโตะต่อแล้วฟัน Starburst Stream นี่ โดน damage บ้างไหม โดนอยู่ damage เบาวะเนี่ยอือหือลอยเลยโอ้ยยังจะมีล้มซ้ำอีกเหรอโอ้ นี่ถ้าเมื่อกี้ลูกทันให้มาปิวเลยนะเนี่ย อ่าฟันขาก็ได้เอ้ยแต่ขาโดนเบาอ่ะมันมีเกล็ดแน่เลยอ่ะมันไม่ได้ส่วนที่อ่อนอ่ะไม่ใช่จุดอ่อนอ่ะ น่าจะโดนเบา นี่สิบห้ากับไอ้สิบเอ็ดดิกับห้านี่ชาร์จก่อนเฮ้ยไม่ชาร์จละ คมหมดคมหมด หยิบหมาก่อนขี่หมาขี่หมา มารับคม stamina ลดไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรหรอก วิภาคนี้เกรดมันลดช้าไม่เหมือนภาค Portable อันนั้นลดเร็วชิบหาย ฟันที่ลำตัว สี่ห้าหน่วยก็ยังโอเค แต่ตีหลายฮิตนะครับเจ็บนะเจ็บนะ อ่าโอ้ยฟันวืดฟันวืดใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกก่อนออกก่อนไอ้ฟันต่อ แหมแล้วฟันวืดมันเฮ้ยทุบทุบทุบเอ้ยหลบทัน โอเครอดตัวไปรอดตัวไป ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้ไม่เหลือเกือบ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 เฮ้ยครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ เฮ้ยอุ้ยนี่ตีโดนฮิวหน่อยมันจะฮิวเราด้วย โอ้ทุบออกยังทุบออกนอกวงฮิวอยู่เนี่ย จะทุบทำไมฮะ โอ้ย โอเค ไม่เล็งผมเลยนะทั้งเกมเนี่ยมันไม่เล็งผมเลยเนี่ย ถือว่าดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยใกล้ตายแล้วสวยงามมากมันใกล้ตายแล้ว Royal ludroth อื้อหือใส่ใหญ่นะ ปาประโยชน์หรอผมมีฮิว ตายแน่อ่ะขากระเพกอย่างนี้เรียบร้อยขากระเพก แน่ ตามตามฟันฟันโอ้โห ไม่โดนหนีไปโซนไหนละเดี๋ยวต้องตาม แน่ มาซ่อนในนี้นี่เอง ปัดโธ่ หาไม่เจอสักที อยู่ข้างใน ไอเราก็ขึ้นไปข้างบน โอ้ เฮ้ย หลับปะ เฮ้ย ยอดเยี่ยม ไม่ได้เอาถังระเบิดมาปะโถ ถ้าเอาถังระเบิดมาจบแล้วเนี่ย ชาร์จฟันโดนหัว อืม เจ็บไป ตอนหลับรู้สึกเหมือนฮิตแรกที่โดน damage จะ damage คูณสอง เราควรจะใช้ถังระเบิดนะ มันแรงดี แต่ไม่เป็นไร งบแค่นี้มีอะไรใช้ไปก่อน เอ้ย วิ่งหนีแล้วเหรอ โอ้โห อย่าหนีสิ แน่ หนีตลอดเลยนะเราเนี่ย ทำไมมันไม่สู้เลยเนี่ย เฮ้ย จะหนีไปใกล้ๆยัง ตามได้อยู่ ตามได้อยู่ สบายสบาย นี่เก็บก่อน stamina เพิ่มขึ้น บวกแค่สามหน่วย อืม อย่าบวกดีกว่าอย่างนี้ จ้าเอตัวเธอ มาให้โดดฟันหน่อยทีนึง ชวบ อืม combo โดน damage ไป อ้าว ฟันวืดไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ critical ออกไหม อุตส่าห์มีคียี่สิบเปอร์เซ็นต์ อือ อือ โอ้โห ไม่ตาย นึกว่าจะตายแล้วนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย ล้ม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  ล้มเลยซ้ำเลย ต้นทุเรียน อืม ล้มแล้ว ต้นทุเรียนล้มแล้ว ฟัน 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 อุ้ย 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 อย่า อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อย่า อย่ามาใกล้ๆ เออ ล้มไป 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 โอ้ย อื้อหือ เราล้มเลยเนี่ย ขยับมาแล้ว ฟันจุดอ่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งบ่อยนะ วิ่งบ่อยนะ โอ้ย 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 combo combo โอ้โห โอ้โห combo โอ้โห ดื่มเลย โดน combo โอ้โห แน่ วิ่งเถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่โดน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ตายแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอ้ย ไม่ ยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายอ่ะ เออ ตายแล้ว เอ้ย ตายทันที แน่ ความยาวประมาณสิบกว่านาทีได้แต่ไม่เป็นไร เราไปตี เดี๋ยวเราจะไปตีอะไรนะ Great wroggi ต่อ ขอแล่เนื้อก่อนจะไปตีซะหน่อย มา ได้อะไรเอ่ย ชุดมัน เออ อาวุธมันเป็นธาตุน้ำอ่ะ ก็เอาไว้ใช้กับตัวธาตุไฟได้อยู่ แต่ไม่เป็นไร เราใช้ดาบนี่แหละดีสุดแล้ว damage แรงดี Defense Dual Blade จังหวะนี้ขอวิ่งไปเปิด map โอ้โห วิ่งผิดทางหรือเปล่า อย่างนี้วิ่งผิดทางแล้ว เปิด map ได้ไหม ได้สัก map หนึ่งไหม <laughs> ทรงคงไม่ได้ ทรงคงไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร นี่ เก็บอะไรอ่ะ โอเค เก็บเหล็กได้อยู่ เฮ้ย ภาคนี้ดีเนี่ย จำได้ ภาคไลท์นี่มันไม่ต้องซื้อ อะไรนะ เขาเรียกอะไร พั่วปะ ไม่ต้องซื้อพั่ว มาทุบหิน มาต่อกันเลย Great wroggi ล่ากันเป็นตี้อีกแล้ว
Endless streams, not is what it seems.
จริงแถว น้ำตกทั้งคู่เลยนะเนี่ย
Beasts lurk in the shadows,
เฮ้ยฝนตกเอ้ยใช่เวลาไหมเนี่ยโอ้โหฝนตกโอ้โห
claim many a soul.
มันจะเข้าไหมไหม เนี่ย
Dark waters, they will swallow you whole.
ไหนเห็นตัวหรือยัง ไหนตีกันเลยเนี่ย
Cursed hunting ground.
นี่คู่อริกันเลยนะเนี่ย
Those who set foot there
ยังไงครับ ได้ เปรียบสามต่อสอง
never again found.
ที่ไหนได้อี้กำลังเสริมมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ มันไม่พ่นพิษเท่าภาค Portable หรอก
For when the bird wyvern comes
easy แน่นอนตัวก็บาง
and unleashes its breath,
พ่นไปหนึ่งทีเออติดพิษไป
its virulent poison
อ่านอนทั้งตี้
swift death.
เรียบร้อย เยสมีดวงตาสีเหลืองด้วยรอบนี้ เพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตเห็น อ่า เวนอมเหรอ Great wroggi อืมพ่นใส่หน้าเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราไล่ต่อโอ้โห map ไม่ได้เปิดเลย map ไม่ได้เปิดเลย ฮ่าเอาไปก่อน เอาทุกอย่างมา อยู่ข้างหน้าเราเองคงไม่ยากเอ๊ะมันคนละ map กับอันเมื่อกี้เหรอ มันไม่เปิด map ได้ไงเนี่ยน่าจะคนละ map กันแหละ แต่ ป่าเหมือนกัน ไหนพี่หมีอสุรอสอยู่ใกล้ๆด้วยจะได้ขี่ไหมเอ่ยพี่หมีอสุรอส มาละเนินเขาหรือเปล่าน่าจะอยู่ตรงเนินเขาเตรียมให้พร้อมก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอ นี่ไงเจอแล้วแอนติโดต ที่ โดนพิษยับยับแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวไม่น่าจะโดนหรอก ตัวใส่ฟันเอ้ยไม่ได้ฟันแปลงร่างเฉยๆเออฟันหางฟันหางอ่อนทั้งตัวอย่างนี้สบายเลยไม่มีลูกน้องด้วยสวยงามไม่มีลูกน้องอยู่ด้วย ค่อนข้างโอเคเลยนะไม่มีลูกน้องอ่ะ อุ้ยอือหือลอย ลอยเลยลอยเลย โอเคเตรียมยาไว้ก่อน น่าจะไม่โดนพิษอ่ะน่าจะเตรียมยาไว้ดีกว่าอุ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวที่บินได้พ่นพิษเหมือนกันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันน่ารำคาญนะอย่าพ่นนะขอร้อง อย่าพ่นนะขอร้องโอเค เริ่มเอ็นหลังแล้วเริ่มเอ็นหลังแล้ว ฟันไปโอ้โห เราโดนปะโถ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันสแปมลูกน้องมาแล้วเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย อืม ฟัน อือหือ ประมาทไปหน่อย ประมาทไปหน่อย อย่างนี้ต้องขอดื่มหน่อย เอ๊ะ อยู่ไหนหาไม่เจอ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ดื่มสักทีหนึ่ง ไม่ตายหรอก ฟันหัวฟันหัว สามเปอร์เซ็นต์ไป โอ้โห แม่งไม่โดน วิ่ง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  เขาข้างข้างเขาข้างแล้วนะ เขาข้างเธอแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเต็มเต็มมันเลย โอ้โห พ่นใส่หน้าเต็มเต็มเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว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  ขอหาที่ก่อน ขอหาที่ก่อน แน่ อย่าอยู่วิ่งไปรับเฉย เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า เอ้ย โอเค ได้อยู่ เอาละ ต่อ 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 ดื่มต่อ ดื่มต่อ หายใจแวบ อืม โดน ยังคงโดนอยู่ โอ้โห ฟาดหน้า ตี ตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ตี ตีหนักเหมือนกัน โอ้โห พ้นเต็มหน้าเลย ประมาทไม่หน่อย เฮ้ย จะตาย ไม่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 ไหวแล้ว เออ เรียบร้อย ฮ่า นอนแมวเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรา เรามาตายตัวง่ายๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ครั้งโนซองเราไม่ได้ตายเลย โอ้โห สองคลิปแล้วนะ <laughs> แถมตัวเดียวกันด้วย เรามาตายตัวง่ายๆแบบนี้ได้ไงเนี่ย ประมาทเกินไปเหรอเนี่ย โอ้ แน่ มันไม่น่าตายด้วยซ้ำตัวนี้ พลาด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 จริงๆ ขอเอาคืนเลยเถอะ ไม่ไหวจริงๆ แน่ เล่นผมสยับเลยนะเนี่ย บูบีบูบีเลยอะ เอาซะบูบีเลย อยู่ไหน หาไม่เจอ อันแน่ อยู่ตรงนั้นนี่เอง เข้าหลังอีกทีนึง หันตูดมา ฟัน เออ ล้มไปเลยหนึ่งที ล้มไปเลย สะกิดก็ล้มแล้ว ทำอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ เราอะสองพาร์ทเลยนะ ตัวเดิมด้วยปะโท ขอสักทีลำ ลำ โอ้ย ลำเป็นฟลอเรนติโน่เลย อือหือ โอ้ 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 โอเค ตีปลาโดนแล้ว ตีเหยื่อล่อไป ตีเหยื่อล่อไป โอเค ไปตีไป ไปตีไป โอเค สวย ไหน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  ตีต่อไป ตีต่อไป เฮ้ย อย่าถอยดิ เฮ้ย พ้น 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 โอเค ไม่โดน ไม่โดน อันนั้นน่ะ วิ่งหนีด้วย อ้าว หายไปแล้ว อ้าว ยังอยู่ ยังอยู่ อีฟันต่อ ที่หัวโดน damage แรงสุดนะ ที่หัว <gasps> เกือบโดนพิษ เกือบโดนพิษเลยเมื่อกี้ เกือบไป แง่ พ่นไม่บ่อย โอ้ ภาคหนึ่งลูกน้องพ่นบ่อยอะเนี่ย ดื่มก่อน อย่าให้มันแบบเมื่อกี้อีก ขอดื่มก่อน ขอดื่มก่อน ชาร์จ เอ้ย เกือบโดน โอ้โห ผ่านหลังไปเลยเมื่อกี้ อ่า มีคนนอนแมวหนึ่งคน อืม หนี โอเค หนีก็หนีไปเลย เดี๋ยวเราตามล่าใหม่ได้ ไม่ใช่ปัญหา อ่ายัง ยังอีก ยังไม่หยุดฟันอีก อื้อหือ ลองดาบไม่หยุดเลยนะเนี่ย นี่เก็บตัวเล็กไปด้วย มันก็ใช้ตัวเล็กเหมือนกัน ได้เลยเอ่ยอ่ะฮะ รับก่อน รับคมบินเหมือนละอย่านะเว้ยอย่านะเฮ้ยอย่าพ่นพิษนะเออไม่พ่นโอเค แชวบอยู่ด้านหน้าเรา วิ่งไปทำอะไรด้านหน้าเปลี่ยนไปที่นิดเดียวเอง นี่ไงนี่ไงโอ้อยู่เป็นตี้เลยอยู่เป็นตี้เลยอ่ะอยู่เป็นตี้เลยอ่ะเอออยู่เป็นตี้หลบเลยหลบหน่อยโอ้โหทางนั้นก็หลบเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหไม่โดน ยังอุตส่าห์โดนอีกเนาะอย่าอย่าอย่ากัดโอ้ <laughs> เอ้ยยังอุตส่าห์กัดอีก ขี่หมาก็ได้ขี่หมาแล้วอืมดื่มแอนติโดตหน่อย ขอสักทีขอสักที เอ่ออะไรดี อ่า อ่าเอาไงฮิวจะไหนเออฮิวแจกฟรีโอเค ไหนไหนไหนเฮ้ยใกล้ตายแล้วนี่เพิ่งเห็นใกล้ตายแล้วนี่ นี่มันใกล้จะจบแล้ว Great wroggi ไหนมันบังไงล่ะ ฟันฟันเอ้ยเอ้ยเฮ้ยหลบหนีแล้วเหนื่อยปะเหนื่อยปะใช่ปะยังไงน้ำลายไหลเยิ้มเลยแปลว่าเหนื่อยละอ่าโดนฟาดหน้าไปทีนึง ลำต่อเนื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไข่พ่นพิษฟรีเมื่อกี้ อย่านะ อย่าพ่นเยอะ โอ้ย แทงหลังเมื่อกี้เลยเหรอ วิ่ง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 ฟันตูดฟันตูดฟันตูดเอ้ยกระเพกกระเพกกระเพกมากอืมกระเพกมากแล้ว เก็บอะไรเรียบร้อย เฉือนเนื้อต่อเฉือนเนื้อต่อ เออมันหนีไปแค่ด้านในเองหนีไปนิดเดียวเองอะ ไม่รู้หนีไปทำไม แต่เราก็ตามอยู่ดีแหละหนีไปที่ไหน โก้ไปเลย เอ๊ะเอ้าเอาบนบอกไปนิดเดียวเมื่อกี้เข้าไปไกลเลยโอ้โห ด้านหน้าด้านหน้า ทำอะไรอยู่เหรอเฮ้อกินเลยเหรอไม่ยอมหรอกฟาดไปไม่โดนเมื่อกี้เออเต็มเต็มหัวเลยอ่ามีคนมารับแทนอีกปะโท อย่ารับแทนสิ เรียบร้อยชนะอือ ฮู้ ชนะ easy แหมคลิปยี่สิบนาทีเลยเหรอเนี่ยมันมันนานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แล่ต่อแล่ต่อ ยังไงหลังๆก็ครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว ขอแล่หน่อยละกันและอะไรมาเอ่ยชุดมันน่าจะทำให้น้องหมาน้องแมวแหละ สักตัวหนึ่งในนั้นมันจะได้ติดติดไฟอาร์คโนซองก็เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อาร์คโนซองอะติดไฟส่วน Great wroggi ติดพิษ นะ ทั้งสองตัว จะได้ช่วยทำ damage หน่อย ตอนนี้ยังไม่มีชุดให้หมากับแมวเลยทั้งที่มันทำง่ายมากง่ายมากที่สุดภาคนี้ ต้องใส่หน่อยเพื่อความสบายใจของทีม ไหนวิ่งดู ชนโอเคเปิด map นิดหน่อยก็ยังดี warp ทันไหมเอ่ย warp ทันไหมเอ่ย ชืบโอเค ไม่ทันอยู่ดี เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรติชมหรือแนะนำอะไรก็สามารถ Comment ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ